สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ แล้วคอยดูตอนต่อไปนะคะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคูมพันตุลากันค่ะ โอ้ยมือนี่อันแดดล่มลมตกแล้วค่ะพี่น้องโอ้ดีใจหลายมันน้องขี้แล้วสันเดมือนี่ก็ได้ ฮ้อนฮ้อน คูมพันว่าที่กลับบ้านสั้นบัดนี้ได้กินบักสมบักแซวมาคืนมาเลยค่ะ พี่น้องบอกลับบัดเนี้ยฮึดสู้ ต้องใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งค่ะพี่น้องงานเขาจังที่ประสบความสำเร็จเสมือนกับครอบครัวคุ้มพันนี่ค่ะสมาชิกครอบครัวคุ้มพันฮักกันหลายหลายสามัคคีกลมเกลียวกันไม่อย่างก็ซ้อยเหลือกันค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง ครอบครัวคุ้มพันมีทั้งหมดสิบเก้าชีวิตค่ะพี่น้องอยู่นำกัน ด้วยรักและผูกพันมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ทุกอย่างเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาเป็นไงมั่งเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
โอ้ทำไมคุณฤทธิ์หน้าแดงล่ะวันเนี้ย
อันอันนั้นเด้มองมองหน้าวิโรธ จะเป็นไข่หรือเปล่า
โอ้สงสัยจะเป็นไข้เอาตัดมาทางมุมนี้ใครเอ่ยอันนี้หลานสาวด้วยค่ะ
เด็ก
น้องไม้น้องไม้สวัสดีค่ะหลานสาวค่ะพี่น้อง หลานสาวหลานสาว
ก็เอาไปเลย
มาเด้อค่ะพี่น้องมาเฮ็ดอ่ามาเก็บมันน้ำกันเด้อค่ะพี่อะ เบิงเบิง ปอดหัวคูลูคีรีนี่ก็หนักอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย หนักอยู่หัวซ้ำนี่ก็ได้
ที่ได้สองรถค่ะได้สามรถแล้วกับพท่านเบิดค่ะ
สามรถสี่รถพลเมื่อนี่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเตือนใจ
แค่นั้นเป็นเร็วๆ
เตือนใจเจ้าของสวนได้กี่รถแล้วคะวันนี้ได้กี่รถแล้ว
ย่านแต่บ่แล้วแล้ว
ได้จากรถแล้ว
เอาก็มาจอบเอาตอนนั้นได้สองแล้ว
ตอนนี้ได้กี่รถแล้ว
สามสี่ห้าแล้วยี่หกรถพุละจ้ะ
ปาดได้รถแล้วจากบาทวะเนี่ย
ที่ไรหนึ่งไรกว่าเนี่ยจ้ะ
รถละสองพัน
รถละสองพันก้าค่ะ
<laughs> ว่ามันเป็ดก้าว รถละสองพันกว่าค่ะพี่น้องได้ประมาณห้ารถก็จะได้หมื่นหนึ่ง
หกรถ
หกรถโอ้ได้หลายอยู่ได้ค่ะเนี่ยได้หลายอยู่
ถ้าบ่เน่าหลายกว่านี้
ถ้าถ้าไม่เน่าจะได้เยอะกว่านี้ว่าซ่านครูวิโรจน์ว่า
ตัดแบบนี้นะ
นี่ค่ะ
ขึ้นลุกขึ้นเลยนะ
เมื่อยบ่ค่ะเมื่อยบ่ครูภาวินีเมื่อยบ่ล่ะ
ไป
เมื่อยบ่
แสดงหมอนี่ติ๋ม
ได้เซาเมื่อยแล้วค่ะ
มาแล้วหัวเขาเดียวเงินหมดแล้ว
อ๋อได้เสาเมื่อยแล้วภาวินีก็เป็นหลานสาวด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นครู ภาวินีหลานสาวนี่ละ
ก็สอบเบิด
ครูวิโรจน์ปิ่นงาม ป้าทองจันทร์พี่สาว
เพิ่ม ปิดเทอมเมื่อยก็เปิดเทอม
โน่น ตอนนี้กำลังเสาไม่แห้งถ่ารถค่ะพี่น้องเนี่ย ถ่ารถซะนี่เพื่อน
สอบเจ็บกับเบิดเนาะ
เอ่อรถประทันมาแล้วก็ ถ่ารถนี่ค่ะ เป็นวิธีของชาวไร่ชาวนานี่นะค่ะพี่น้องพ่อแม่พาเฮ็ดพาสั่ง คุ้มพันเกษียณมาแล้วกันไหนจะได้มาอยู่น้ำให้น้ำนานี่แล้วปะเนี่ย ตายฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดด รอดปะเนาะ
ตากล้อง
เป็นไงตากล้อง
ตากล้องเดือดร้อน
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เบิ้งหัวมันค่ะพี่น้องกว่า หัวใหญ่ใหญ่ หัวนึงน่ะที่หลายกิโลอยู่เด้อค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนอยู่ในสวนมันนี่แหละค่ะท่ารถค่ะท่ารถกะที่ขนรอบสุดท้ายกะที่เบิดพอดีค่ะ โน้นด้านหลังก็จะเป็นภูแลนคาสวยงามค่ะ ข้างๆกันนี่ก็เป็นอ้อยชาวบ้านเพื่อน ฮ้อนอยู่ค่ะ แดดขนาด
โอ้ย
ค่ำค่ำแล้วแดดก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะ
ซาดบัด
เนี่ย
แซ่บเบ็ด
ปิดขี้มูกแล้ว
อี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
ฟัง
ที่เข้ามา
อยากดีเนาะ
เยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูคำพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเพียงใด แต่ว่าใบหน้าของแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ค่ะพี่น้องกับบ่รู้ว่ายิ้มสู้หรือยิ้มถอยเด้อค่ะพี่น้องฮ้อนหลาย
รู้จักว่าจีถอยได้แล้วละ
โอ้ยฮ้อนหลายเด้อพี่น้อง
ฮ้อนปะเนี้ย มันมันเย็นดีอะ
ร้อนร้อน
เทศกับบ่ร้อนเนี่ยนะแต่ก็มันยังเป็นมันยัง
นี่ค่ะ พูนครูฤทธิ์อันนั่งขอดจอดอยู่พุ่นค่ะเราฮ้อนหลาย
หลานนะรักคนนี้ว่าคนนึงเสียเปรียบแล้วไงคนนึงเสียเปรียบคนนึงก็สิ
ป้าดอกก็อยู่ทางพุ่นป้าดอกเมยบ่ป้าดอก
หลานบอกตี หลานบอกตี
มันฮักซ้ำกัน
เมยบ่ค่ะ
มันต้องยุยงส่งเสริมมันเท่ากันมัน
ซ้ำกัน
โอ
ว่า
้ เนี่ยเบิ้งหัวมันได้เป็นตาสะอ่อนได้เลยพี่น้องเบิ้งอ่ากี่ปลูกอย่างต่อไปเตียน ส่วนเนี่ย
ปลูกอ้อยค่ะโอ้ยมันเอามา
อ๋อ
เพราะว่ามันนะที่เอาไปใส่แทนอ้อยคือปลูกพืชหมุนเวียน
อ๋อต่อไปก็จะไปปลูกอ้อย
ตรงนี้เป็นมันสับเปลี่ยนจะเป็นอ้อย
โอเคค่ะ ปีหน้าที่เป็นอ้อยนะคะ
พูดอะพันอ้อยอะเขียวอื้อตื้ออยู่ป่ะ
ปีหน้าที่เป็นอ้อย
พันอ้อยของด้วยนั่นน่ะ ตะมองนั่นเที่ยนปลูกแล้ว
ทำไมไม่ตัดตรงนี้ไปใส่สวนได้เลย
อืม
เมายังไก่แท้ญี่ปุ่นก็มี
อันนี้เขาจะตัดใส่นี่
โอ้
ตรงนู้นจะใช่มันตรงโน้น
โลดคุณยาย
ตรงนี้จะตัดใส่ตรงนี้แล้วจะ
เออ
โอ
ไปตัดสวนตาทืด้มาตืม
แล้วเขาจะทุกไปทุกมาทำไม
อ๋อเวลาพูดเนี่ยก็ต้องพูดพูดแบบนี้ใช่ไหม
ใช
อาเตตั่ดส่วนนี้แล้วไปตัดส่วนโน้น
แมน เออ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว
ตัดสวนนี้ไปที่เอาส่วนนี้ไปใส่ส่วนพุ่นเอาส่วนพุ่นมาใส่ส่วนนี้จังไหนเนาะ
ไม่พอก็จะตัดสวนตาทึดแล้วก็
ปาดหัวมันพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เขาดูมันไว้แล้วก็ใส่สวนตาทืดนะ
ปาดสะออนหัวมันนี่ละคูมพันก็ได้ สะออนหัวมันหลายว่างามงาม
ไม่ใช่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ
ส่วนก็ทึกต้องอยู่เสียงข้างไป ตะไก่
ช่องครัวคำพันธุ์ตุลากัน ครูฤทธิ์คะปิดกล้องเลยค่ะ ครูฤทธิ์เดินมาปิดกล้องเลยค่ะ มาค่ะ มาทางนี้เลยค่ะครูฤทธิ์ค่ะ
อันแนวบังในเย็นย้อนทีเดียวเนี้ย ไปปิดจะเล้าป่ะ ไปป่ะ ไป เออ นั่นแหละ สวัสดีครับคุณเด้อ
พูดนะคะครูฤทธิ์อยู่ไกลๆครูฤทธิ์มาแล้วค่ะ เราก็คือที่บ่รอดแล้วค่ะครูฤทธิ์ก็ได้เราเมื่อยแดด
เอาไปจุดเด้อ
เราอาวุโสแล้วค่ะ
ห้องแอร์เนาะสู
อาวุโสโอเค เป็นนั่งใดคะครูฤทธิ์
โอเค
เหนื่อยไหมคะ ครูฤทธิ์ฝากความไปถึงพี่น้องเราหน่อย เอฟ ซี ไป ถามข่าวถามข่าวเอฟ
มันเฮีย
ซี
ไม่ไหวแล้วครับ เหนื่อยมากแล้ว
เหรอ
แดดก็ร้อน
เหรอ แดดก็ร้อนเหนื่อยมากแล้วว่าสั้นเราว่า เราก็อายุหลายแล้วเนาะครูฤทธิ์กันได แล้วเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องเราก็เลยว่าไม่แห้ง ขอบคุณหลายๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้าครูฤทธิ์ถือมันหัวใหญ่ให้
ว่าใหญ่มองน้อยหึงมองก็ใหญ่อ่ะ
เอฟ ซี เราดูหน่อยเนี่ยเนี่ยพี่ฤทธิ์เนี่ยหัวใหญ่เนี่ยมาเนี่ย หัวใหญ่นะเตือนยื่นให้ลุงหน่อย
ส่งมองเองนี่
ป้าเนี่ยชูชูหน่อยชูหน่อย
ตัวจริง
ชูสองข้างเลย
ของยายเบิ้งบ่ติดเลยก็ตะกะหมึกอย่างเป็นหน่วยอย่างบ่ได้
เอาปิดคลิปหน่อย นี่ค่ะป้า
ไม่ได้
ดูดูสองหัวเลยนั่นแหละนั่นแหละเตือนใจน้องเตือนใจ โอ้เดี๋ยวคุณฤทธิ์ช่างดูสิคุณฤทธิ์ช่างดูสักสามสิบวินาทีที่ว่าว่าจะประมาณหัวใหญ่หรือหัวเออหนักกี่กิโลคะเนี่ย
ก็ไม่สะใจ
หนักกี่กิโลคะ
ประมาณห้าโล
ประมาณ หัวละห้าโลเตือนใจสัมภาษณ์น้องเตือนใจทำไมหัวมันใหญ่แท้ลูก
ก็เราก็ทำมันอินทรีย์ค่ะไม่ต้องดายหญ้าถ้าดายหญ้าน่ะ
ใส่ปุ๋ยอะไร
หัวมันจะขาด
อ๋อไม่ต้องไดเลย
ค่ะไม่ต้องดายเลย
ป้าของครูพันไดห้าครั้งถึงว่าหัวไม่มีเกี้ยงตับเลย
หัวขาดเที่ยงตับ อันนี้ไม่ต้องดาย
โอ้
หัวใหญ่เอาใหญ่เอา
เหรอ เหรอ
จ้ะ
โอ้สูตรเหรอ
สูตรมันอินทรีย์
อืมมันดีซีไม่ต้องไดยากพี่น้อง
บ่ต้องเอาตัวอย่างเด้อค่ะ ลำบากหลาย
งานอะไรกะเออดีเนาะ
แม่น
มันหัวใหญ่ค่ะพี่น้อง
ผู้ละไอ้ไปกวนเอาอีกอย่างบ่เบิด
พวก
ไอ้ใหญ่บ่
มันอินทรีย์มันอินทรีย์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
ปิดคลิปเลยแล้วแต่ไปทางไหนอีกไม่รู้หนักแล้วเนี่ย
ตาย
เว้ย
หาหัวใหญ่ถือติ
ตอนนี้เนี่ยความร่วมมือดีอยู่เนาะ
อ้าวซั่นเป็นจิตเป็นจังซี่หรือ
อือ
ไม่ให้ก็จะอย่างนี้แหละป้าเอ้ย
เออก็มีมีกันอยู่แค่นี้ว่าที่ก็จะไปมองไขว่าที่
ก็ยุ่งยากตัวเองอีกว่าติ นี่น้องไหมหือยายวุฒิโอ้ยน้อย